อ้าวถ่ายแล้วเหรอ สวัสดีครับพบกับพวกเรา
สวัสดีครับ ทรีบา
ทรีบาร์นะจ๊ะ วันนี้น้าหนวดมาครับ
เป็นไงพี่ดูไม่สดชื่นเลย ไหวกี่เปอร์เซ็นต์ เต็ม10
แฮ่ นิดหนึ่งก่อนเข้ารายการ จะเต็มร้อยเต็ม10วันนี้ เดี๋ยวพาไปคุยกับอีกหนึ่งคนที่
ทุกคนเรียกร้อง
โดยเฉพาะเหล่าเบบี
ครับผม
บอกว่าเชิญมาให้ได้ วันนี้จัดให้แล้วกัน เดี๋ยวมาฟังเนื้อหาแน่นๆ เน้นๆ แล้วก็เรื่องที่พวกเราอยากรู้ บางเรื่องเราก็ยังไม่รู้นะ
เน้นที่ว่าเรื่องที่พวกเราอยากรู้ครับแล้วคนอื่นก็ได้รู้ไปด้วยกัน
รู้ไปด้วยกันเลย เอางี้ไม่เป็น่การเสียเวลาไปพบกับแขกรับเชิญของเราวันนี้
ใช
ครับ สวัสดีครับ อาจารย์ฟ้าครับผมเริ่ม
สวัสดีครับ
record แล้ว
ครับผม
EP ที่ผ่านมาเปรมกับเจี๊ยบเนี่ย มีคนก็ request เข้ามาว่าพาพี่ฟ้า
อืม
เรียกร้องหาเยอะเหมือนกัน
มาคุย เรียกร้องหาเยอะนะ แต่ก่อนอื่นต้องถามก่อนย้อนไปในคอนเสิร์ตออนไลน์ที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
ที่ประมูลภาพวันนั้นเป็นยังไงครับพอเห็นยอดตัวเลขที่แบบว่าคนเข้ามาประมูลภาพที่อาจารย์ฟ้าถ่ายในวันนั้นนะ
ก็ตกใจนิดนึงนะเพราะว่าไม่คิดว่า คนจะประมูลราคาเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ดีเพราะว่า
ฮะ
รายได้ที่ได้มันก็คือการเอาไปสมทบทุน
ฮะ
ช่วยเหลือโควิดนั่นแหละ
อืม
ก็เลยรู้สึกดีไปด้วยครับผม
ฮะ ก็เลยว่าจะถามอาจารย์ฟ้าแหละว่า อย่างเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มสนใจแต่เมื่อไหร่คือแบบเห็นว่าแบบพอวางมือจากงานดนตรีปั๊บก็
ครับ
ไปเรื่องท่องเที่ยวเลยไหมอย่างเงี้ยฮะช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยพวกเราก็อยากรู้เหมือนกัน
อืม น่าจะ6 ถึง 7 ปีที่แล้วมากกว่าตอนนั้นก็คือเล่นดนตรีอยู่แล้วแล้วก็
ฮะ
ได้ไปเดินทางไปเนปาลครับหลังจากนั้น เราก็รู้สึกว่าเราชอบประเทศแบบนี้ชอบไป trekking แล้วก็เลยหาโอกาสไปอยู่เรื่อยๆหาทริปไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยยาวไป จนกระทั่งรู้สึกว่ามัน เราไม่มีเวลามาเล่นกับวงแล้วอะไรก็เลยบอกทางพี่โก้พี่คิมไปว่า
ฮะ
ขอพักไปเดินทางแล้วก็ทำบริษัทของตัวเองดีกว่าเพราะว่าเรารู้สึกว่า
ฮะ
เราอิ่มตัวกับการเล่นดนตรีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนั้นอาจารย์ฟ้าวางแผนยังไงบ้างอย่างจะไปเที่ยวเนปาลใช่ไหมเป็นประเทศแรก
ใช่ใช่
วางแผนยังไงครับแล้วทำไมถึงต้องเป็นเนปาล
จริงๆตอนแรกมันไม่ได้มันเราไม่ได้เป็นคนวางแผนขนาดนั้นตอนแรกคือเพื่อนชวนเราก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรพอถึงเวลา ใกล้ที่จะไปเนี่ยปรากฏว่าแผนมันยังไม่ได้วางกันเราก็เลย ลองหาข้อมูลดูลองหาไกด์ดูว่ามันจะเป็นยังไงเดินทางเป็นยังไงก็เป็นทริปแรกที่ไป trekking ต่างประเทศนั่นแหละ
อืม
หลังจากนั้นพอผ่านทริปนั้นไปมันก็คือถ้าเราอยากทำอะไรมันก็ต้องรู้จักมันก็ค่อยๆขยายไปเรื่อยๆอ่ะแล้วค่อยๆวางแผนหาเส้นทางไปเรื่อยๆดูถามจาก
ครับ
อ่านรีวิวของฝรั่งบ้างถามจากพี่ๆในกลุ่มเมื่อก่อนมันจะมีกลุ่มที่เรียกว่าเป็นกลุ่ม Thailand Mountaineering อะไรเงี้ยก็หาข้อมูลจากในนั้นบ้างให้มันรู้ประมาณหนึ่งคร่าวๆเพราะถ้ามันละเอียดเกินไปมันก็จะไม่สนุกไงมันต้องไปหา จิ๊กซอว์ระหว่างทางอีกทีอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นลักษณะการทำทัวร์อย่างเงี้ยผมก็จะต้องวางแผนละเอียดนิดนึงแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเส้นทางที่
ครับ
เราเคยไปมาแล้วอย่างเงี้ยเราถึงจะเอามาทำทัวร์เพราะว่า อย่างน้อยมันก็การันตีได้ว่า รายละเอียดมันจะไม่ตกหล่นไปมากกว่านี้เพราะมันเป็นลักษณะของการ ทำงานจริงจังแล้วมันไม่ได้การเที่ยวเองแต่ถ้าเที่ยวเองผมก็ค่อนข้างฟรีไม่ได้วางแผนอะไรเยอะแยะ
งั้นเราเจาะแต่เรื่องเนปาลไงเพราะเราเคยเห็นแต่แบบสารคดีแบบผ่านๆอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ลงละเอียดเนี่ยถุง
อ่า อ่าฮะ
แต่พูดถ้าเนปาลเนี่ยคือคนที่ชอบถ่ายรูปอะยังไงเขาก็
เงินว่าไง
ครับ
อยากไปเสพอยู่แล้วแหละเพราะว่าหนึ่งภูเขา
เออ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
มีทั้งหิมะมีทั้งภูเขาธรรมชาติ
ตอนไปเนปาลน่ะอาจารย์ฟ้าแบบ
ครับ
มันก็ต้องมีจุดที่เราแบบว่าเหมือนว่าอยากไปตรงนั้นบ่อยๆส่วนใหญ่ไปในส่วนไหนของประเทศเนปาล
ส่วนใหญ่ก็ไป trekking แหละครับแต่ถ้าไปบ่อยสุด สำหรับเนปาลก็เป็นเส้นเอเวอเรสต์ base camp อ่ะ
ฮะ
อ๋อครับผม
เออเส้นนั้นน่าจะไปประมาณ
เขา
6-7 รอบ
อืม
เออหกรอบเพราะว่าไปเองจริงๆสองรอบแล้วนั้นก็พา ลูกค้าไป
ครับ
ครับ
แต่ว่าเนปาลผมไปหลายหลายรอบเพราะว่ามันมีเส้น trek เยอะมันก็ พอเราจบเส้นนี้เราก็อยากไปที่อื่นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับอือฮึ
อย่างเส้นสมมุติว่าอย่างเส้นที่เราไปซ้ำๆบ่อยๆมันก็มีความชำนาญเส้นทางมันมีครั้งไหนไหมที่อาจารย์ฟ้าที่แบบเหตุการณ์ลุ้นลุ้นระทึก
ก็ถ้าลุ้นๆหน่อยก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่ไปเดินเส้นเนี้ยเพราะเราไปเดินคนเดียวแบบไม่เอาไกด์ไม่เอาลูกหาบอะไรเงี้ย route ที่เราไปมันคือ route ที่เรียกว่าสาม pass อะสามช่องเขา มันเป็น route กว้างสุดแล้วก็ค่อนข้างยากสุดแล้วมันจะมี ช่องเขาหนึ่งที่คนไม่ค่อยไปคนนี้เราไปคนเดียวแล้วมันก็เลยไปหลงอยู่ตรง ปลายธารน้ำแข็งอะเขาจะเรียกว่าโมเลนหลงอยู่ในนั้นคืนหนึ่งแล้วก็ต้องนอนในนั้นคืนหนึ่งค่อยออกมาได้แต่ตอนเช้าอะไรเงี้ยอันนั้นคือน่าจะตื่นเต้นสุด
ฮะ
ถ้าลองลงมาก็ได้เป็นพวกปากีสถานนะครับไป K2 Base Camp นั่นก็เป็นลักษณะของ หินถล่มอะไรอย่างเงี้ยหินถล่มใกล้ๆมันไม่ใช่หินถล่มมันเหมือนหินก้อนใหญ่ๆที่มัน
อืม ฮะ
ปลิวมาจากบนภูเขาอ่ะเพราะว่า ตอนที่เราข้ามกอนโดโกโรลาอย่างเงี้ยมันคือช่องเขาใช่ไหมแล้วก็
ครับ
มันชันไงทีนี้มันมี อะไรกระแทกนิดนึงหินมันก็จะพร้อมจะถล่มลงมามันก็จะเป็นประสบการณ์ที่เราจะต้องหาจังหวะในการหลบก้อนหิน
น่าจะตื่นเต้นดี
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
แต่ถ้าเป็นเราน่าจะโดนทับ
ตื่นเต้น กัดลิ้นตายมันนั้น <laughs> วิ่งหนีไม่ได้ คืออย่างไป ตรงแถวที่เป็นอากาศที่เย็นๆมากๆอาจารย์ฟ้า
ครับ
ผมกำลังจะถามเกี่ยวกับนี่เลยคืออย่างพวกเราเนี่ยไปไหนมันขาดของกินและขาดที่นอนไม่ได้การกินการอยู่ตอนที่แบบสัมภาระอีกเนาะ
backpack
อะไรอย่างเงี้ยคือมัน ยังมันยังไงอาจารย์ฟ้าการที่เราต้องไปใช้ชีวิตในจุดที่เราไม่คาดเดาไม่ได้
ถ้าเป็นเนปาลมันก็มีจุดพักเป็นหมู่บ้านนะครับมันจะไม่ได้ลำบากแบบที่คิดเราต้องไม่ได้ถึงขั้นเอาเต็นท์ไปนะยกเว้นทริปที่มันจะต้องไปปีนยอดเขาอย่างเงี้ยต้องมีเต็นท์แต่ถ้าเป็นเนปาลส่วนใหญ่มันจะเป็นหมู่บ้านแล้วก็จะเป็นที่พักแบบ local อ่ะแต่ไม่ต้องคิดเลยว่ามันมีเครื่องทำน้ำอุ่นหรือมีฮีเตอร์ไม่มี ก็คือไปนอนมีเตียงมีหมอนมี
ฮะ
อาหารให้แต่ถ้าไปพวกปากีมันก็คือการกางเต็นท์แล้วก็ move ไปเรื่อยๆก็จะต้องมีทีมคาราวาน ทีมคาราวานก็จะมีทีมทำอาหาร
ครับ
ทีมไกด์ ทีมแบกเต็นท์มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ คือมันอยู่ที่ประเทศมากกว่าเออมันก็เลยพูดยากแต่ว่า หลักๆก็คือเรื่องอาหารการกินกับเรื่องที่นอนผมไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราอยากจะไปเห็นอะไรอย่างนั้นนะมันก็ต้องแลกกับความลำบากในชีวิตเออมันก็ต้องยอมแลกกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ก็ตื่นเต้นดีนะก็
อืม
เขาเรียกอะไรเราก็ได้ไปกินอาหาร local อาหารพื้นบ้านของเขาอย่างเงี้ย
อืม
อ่าใช่
ลงพื้นที่จริงเจอวิถีชีวิตจริงๆของเขาอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ก็จะเป็นอย่างนั้น
ก็แปลกใหม่
แล้วอย่างแถวแถวนู้นเขากินกันยังไงอะครับ
ถ้าเป็นเนปาลมันก็จะเป็นพวกแกงกะหรี่นึกออกไหมแต่แกงกะหรี่แบบแขกๆอ่ะแล้วก็อาหารหลักเขาจะเรียกว่าดาวบัตดาวบัตมันคือข้าวแล้วก็แกงถั่วส่วนใหญ่แถวนั้นเขาจะใช้ถั่วเป็นอาหารหลักกันถ้าคนที่ไม่ชอบเครื่องเทศก็จะลำบากนิดนึง
อืม
ก็จะมีเหมือนกันที่ต้องไปแล้วก็ต้องพกอาหารไทยไปอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าใครอยากลองอาหารไอ
ใช่ใช่
อินเดียก็
อืม
ต้องไปลองอย่างอาจารย์ฟ้า
ใช่โซนเนี้ย
อ่าแต่กลิ่นเครื่องเทศมันจะไม่ค่อยเหมือนกันอ่ะผมอธิบายลำบากอารมณ์เหมือนแบบผัดกะเพราที่เมืองไทยกับไปกินผัดกะเพราที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยมันคนละรสเลยนะอ่าประมาณอารมณ์นั้นแหละ
อ่ะ ครับ เรื่องเกี่ยวกับพวกเขาเรียกนะพวกพืชพื้นถิ่นบางอย่าง
อืม
อ๋อ
อ่า
อย่างเรื่องหินถล่มเนี่ยผมยังคาใจอยู่คือมันเป็นยังไงอาจารย์ฟ้าสมมติเดินไปแล้วมันเป็นไงเหตุการณ์หินถล่ม
เอ่ อไอตอนนั้นมันคือ หน้าผาชันๆหน่อยแล้วมันก็จะมีเชือกที่ขึงมาหนึ่งเส้นเป็นเชือกที่เอาไว้จับเวลาเราต้องค่อยๆโรยตัวลงมาทีนี้บางจังหวะที่โรยตัวลงมาเนี่ยมันจะมีคนที่อยู่ข้างบนเราไปเตะหินหรือไปอะไรก็ตามไอ้พวกที่เตะปุ๊บมันก็จะร่วงเข้ามาข้างล่างหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
อ่ามันจะเป็นลักษณะหินมากกว่าไม่ได้เป็นแบบหินถล่มใหญ่เท่ารถบัสอะไรอาจจะใหญ่สุดประมาณหัวเราอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
เออ
ขนาดหัว
ใหญ่นะ
ขนาดหัวนี่ก็ใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ขนาดแค่กำปั้นเนี่ยเฉี่ยวมาเนี่ยยัง
ใช่ใช่ ก็มีกำปั้นมีอะไรอย่างเงี้ยก็เฉี่ยวมาเรื่อยๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือต้อง รอจังหวะแต่ละคน ให้ safe ก่อนแล้วค่อยค่อยข้ามไปอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ครับ
อืมแต่ว่าก็
อืมซึ่งมันก็จะมีความปลอดภัยประมาณหนึ่งถ้าเรารู้จักวิธีการอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า แปลว่าต้อง save ตัวเองพอสมควรเลยนะถ้าไปในเส้นทางอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ต้องมีสติ
อ่าใช่
ใช่ต้องมีสติ
ต้องมีสติ
ใช่ครับ
โอ้นี่เบอร์เบอร์อย่างพวกเรานี่ลำบากเลยนะไปเป็นภาระชาวบ้าน <laughs> เดินเดินอยู่ถุงเงินหายไปไหนวะ
เฮ้ยเราก็มีสตินะ
ตีอะไร
สติแตกเลยแหละ
อ่ะ
เนี่ยเรา ยังวนๆอยู่ในเรื่องเนปาลอยู่อย่าง ภาพที่ถ่ายวันนั้นผมชอบนะคือองค์ประกอบอะไรสวยมากเลยคือเล่าเหตุการณ์ตอนถ่ายภาพที่ว่าเอาไปประมูลล่าสุดให้ฟังเลยนะคือในไลฟ์อ่ะเวลาจำกัด
ครับ อ๋อก็
อ่า
อ่าจริงๆแล้วอยากจะถามเรื่องนี้ด้วยจามารีใช่ไหมครับที่ถ่ายวันนั้นนะ
ใช่อันนั้นมันคือตัวจามารีครับทีนี้ทะเลสาบตัวนั้นเขาเรียกว่ากกโยรูปเนี้ยมันได้มาตอนที่เราไป trekking ครั้งแรกที่เราไปติด ในธารน้ำแข็งแล้วแหละแล้วก็ ทะเลสาบกกโยเนี่ยมันคือหมู่บ้านจุดท้ายๆแล้วหลังจากที่เราข้ามสอง part มันก็จะมีคองมาล่า โชล่าพอข้ามโชล่าปุ๊บเราก็จะมาเจอทะเลสาบกกโยกับหมู่บ้านกกโย
ครับ
ครับ
ตรงนั้นอ่ะคือสวยมากทะเลสาบมันจะเป็น ทะเลสาบสีฟ้าครามอะไรเงี้ยแล้วก็ จังหวะที่ถ่ายรูปนั้นนะมันเป็นจังหวะเช้าก่อนที่เราจะข้ามอีก part หนึ่งก็ไปเรนโจลาอ่ะชื่อเยอะงงไหมเนี่ย เออ
ว่าเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านไปแล้วกัน
เป็นหมู่บ้านไปแล้วก็เช้านั้นมันจะเป็นเช้าที่
อ่า
เรา ตื่นมาเตรียมตัวที่จะข้าม pass ก่อนข้ามช่องเขาอีกช่องเขาหนึ่งแล้วก็ตอนที่เราเดินออกมาเราเห็นจังหวะที่ตัวจามรีมลงไปเล่นน้ำพอดีแล้วก็ตั้งแต่เดินมาหลายๆครั้งตรงนี้เราจะไม่ค่อยเห็นมันลงไปเล่นในจังหวะที่มันพอดีตอนเช้าแล้วก็มีหมอกมาพอดีมันก็เลยเป็นจังหวะที่รู้สึกว่าต้องถ่ายรูปละ เราก็เลย
timing มันก็
ไปถ่ายเก็บไว้ในหลายช็อตเหมือนกัน
เออ เล็งอยู่ตรงนั้นประมาณใช้เวลาประมาณเท่าไหร่อาจารย์ฟ้า
เออน่าจะสัก10 นาทีหรือประมาณเนี้ยคือบางทีเวลาเราถ่ายอะครับมันจะไม่ได้แค่มองว่าเราจะถ่ายอะไรอะมันจะต้องมองว่าข้างหลังมันมีอะไรแล้วก็พยายามเดินหาว่าองค์ประกอบมันลงตัวหรือยังสมมติถ้าเราเจาะถ่ายเฉพาะกับจามรีใช่ไหม
อ่า
ภูเขาข้างหลังอาจจะไม่เห็นหรือว่าตำแหน่งภูเขาอาจจะยังไม่ใช่ตำแหน่งที่เราต้องการเราก็ต้องเดินวนไปวนมาในการหาถ่ายไปถ่ายมาสักพักสภาพอากาศสภาพแสงก็เปลี่ยนก็ถ่ายไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแค่จังหวะนั้นที่มันได้รูปออกมา
เป็นว่าเป็นช่วง10 นาทีที่แบบ
อาจจะเป็นอย่างนั้นครับ
เขาเรียกอะไรต้องให้ความสำคัญทั้งตัว subject ตัว
อืม
เออ
background ตัว
ใช่
foreground ทั้งหมดเลย
เริ่มมาสนใจด้านถ่ายภาพตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ครับ เริ่มสนใจถ่ายภาพนี่เพราะว่าพอเราเดินทาง ไปต่างประเทศไป trekking เยอะๆอย่างเงี้ย มันเริ่มมาคู่กันเราก็อยากถ่ายรูปดีๆอย่างทริปแรกที่ไปเงี้ยเรายังถ่ายไม่ค่อยดีมากแล้วพอเรากลับมาเราก็ไปรู้จักกับกลุ่มถ่ายรูปแบบจริงจังเงี้ย
ครับ
ก็เลยไปศึกษาเทคนิคการถ่ายว่ามันทำยังไงถึงจะได้รูปแบบนี้ออกมา การจัดองค์ประกอบเป็นยังไงการ post process เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยเรียนรู้ไปเรื่อยๆ มันก็เลยกลายเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราถลำไปกับมันลงทุนซื้ออุปกรณ์ไปแล้วก็เวลาไปทริปแต่ละทีเราก็จะแบกอุปกรณ์ถ่ายรูปไปเยอะมากแต่ผมไม่ค่อยมีรูปตัวเองนะ
แล้ว อ่ะปกติครับแต่กล้องไม่ค่อยถ่ายรูปไม่ค่อยมีรูป
ใช่ใช่จะไม่ค่อยถ่ายไม่ค่อยชอบถ่ายรูปตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอย่างผมก็ถ่ายรูปผมก็รู้สึกว่าเออเราหารูปตัวเองน้อยมาก
กล้องตัวขนาดนี้ลองเซลฟี่ดูสิ
ลองแล้วแขนมากเลย
เออ
<laughs> แขนจะสั่น
เออแล้ว
เวลาเวลาเขาให้ส่งแบบเฮ้ยขอรูปที่มีตัวเองหน่อยอย่างเงี้ยจะลำบากละมีน้อย
ครับแล้วพี่ฟ้ากล้องที่เลือกใช้ณเวลานั้นครับพี่ใช้กล้องรุ่นอะไรครับ
ครับ ตอนนั้นใช้โซนี่ครับผมใช้โซนี่มาตลอดเลยเอาจริงแล้วอ่ะก็
โอ้โ
โอ้
เริ่มตั้งแต่โซนี่
ห
น่า
เริ่มจากนี้ก่อนเริ่มจาก
ครับ
Nex 6
อืม
X6
A7 A72 A73
เออ
ครับผม
เนี่ยก็ไล่มาอย่างนี้ตอนนี้ก็ A73 ก็ยาวแล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันตอบสนองสิ่งที่เราต้องการได้ในระดับที่โอเคแล้วก็ไม่ได้อยากจะซื้อใหม่อะไรเงี้ยเพราะว่ามันเปลืองตังค์เรื่องของเรื่อง
ครับผม แต่ตัวนี้ยอมรับครับแล้วผมขอถามอีกเรื่องหนึงคือรู้ครับว่าผมเข้าไปส่องไอจีพี่อยู่เหมือนกันก็คือพวกภาพวิวภาพ
เออ ใช่
landscape ที่ถ่ายอะ
ครับ
ระยะเลนส์ที่พี่เลือกใช้อะครับเป็นระยะเลนส์ไหน
ถ้าตอนหลังมันจะได้เลนส์ตัวหนึ่งที่ใช้บ่อยคือ24-105
อ๋อครอบ
แต่เอาจริงตอนไปทริปอะแบกไปทุกระยะเพราะว่าเวลาเราอยู่ใน
เป็นครอบจักรวาล
landscape จริงๆอะยิ่ง landscape ที่ว่ากว้างๆอะครับมันจะมีอะไรให้เล่นเยอะผมก็จะแบกไปทุกช่วงอะตั้งแต่ เลนส์ fix ไวแสง
ครับ
พวก20เอาไว้ถ่ายดาวถ่ายทางช้างเผือกเลยใช่ไหมแล้วก็ 16-35เลนส์วาย
เลนส์วาย ครับ
35เนี่ยผมชอบ35บางทีเอาไว้ถ่าย snap ในเมืองเล่นๆหรือถ่ายแบบ
ครับ
เวลาต้องการเบาๆแล้วก็ 24-105จะเป็นที่ติดกล้องไว้เวลาเราเดิน trek เวลาเดิน trek บางทีมันต้องการกว้างต้องการซูมอย่างเงี้ยมันก็สะดวกแล้วก็70-200แบกไปหมด
แล้วแพงทุกค่ายด้วยนะ
ครับ แป๊บหนึ่งนะที่พี่ปาพูดมาตะกี้
ใช่ไหม
นึกถึงน้ำหนักหรือยัง
ที่ต้องแบก
หนัก
ใช่
อือหือ
มีขาตั้งอีกเออ
โอ้โห
อ่า ถ่าย landscape ขาดไม่ได้อยู่แล้วโดยเฉพาะถ่ายดาว
ใช่
ใช่
อันนี้ผมขอย้อนไปเรื่องเป้หลังนะอาจารย์ฟ้าโดยรวมเนี่ยเคยเอาไปชั่งไหมเยอะสุดเท่าไหร่
ครับ เยอะสุดเหรอก็มี23กิโล
โอ้โห
เอออันนั้นน่าจะเยอะสุดละอุปกรณ์กล้องอย่างเดียวก็ปาไป10กว่าแล้วอะครับเออ
หนักกว่า
ครับ
มันเป็นช่วงที่เรา
ครับ
ค่อนข้างจริงจังแบบจริงจังมากคือผมเป็นคนทำอะไรชอบแบบ
สุด
เออชอบทำแล้วมันแบบอยากไปให้มันไปให้มันไกลที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมขอถามเพิ่มอีกเรื่องนึงคือผมเห็นจะมีอยู่สองรูปในไอจีพี่คือรูปหนึ่งที่ว่าเป็นเด็กสองคนยืนอยู่ด้วยกัน
ครับ อ่า
กับอีกรูปหนึ่งเป็นรูปคนแก่
ครับผม อ่าอ่าอ่า
อยากรู้ว่าพี่มีวิธีไหนที่จะเข้าไปคุยเพื่อขอถ่ายรูปพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
บางอันจะเป็นจังหวะที่เขาเผลอแต่บางอันจะเป็นจังหวะที่เขาขอแต่ถ้าชอบอ่ะจะชอบจังหวะที่เขาเผลอก่อน
อ๋อคือ candid ไปเลย
ใช่ชอบจังหวะ candid เพราะถ้าบอกถ้าขอถ่ายมันจะเป็นแบบการโพสต์เพื่อถ่ายอะไรอย่างเงี้ยอย่างจังหวะเด็กเนี่ยเราก็เห็นน้องสองคนออกมาดูแล้วเฮ้ยมันดูน่าสนใจเพราะข้างหลังมันสวยดี
ครับ ครับ
ข้างหน้าก็ดูดีแล้วเด็กกับการแต่งตัวอะไรเงี้ยโอเคเราก็เลย snap แต่ส่วนคุณยายเนี่ยก็คือเราเดินไปถ่ายรูป landscape ตอนเช้าแล้วก็เดินไปเดินมาแล้วพอเดินกลับมาเพื่อจะ มาที่ที่พักอะไรเงี้ยเราก็สวนกับคุณยายแล้วก็รู้สึกว่า เออเหมือน จังหวะมันโอเคอ่ะเราก็เลยยิงไปเลยแต่ว่า
ครับ
มันจะต้อง คิดล่วงหน้าก่อนนะเพราะเวลาที่เราจะถ่ายใช่ไหมมันก็ต้องปรับ ISO ล่วงหน้าปรับรูรับแสงล่วงหน้ามันก็แล้วก็ ไม่ให้ไฮไลท์ล้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนถ่ายรูปจะรู้เนาะเวลาบางทีเราถ่ายปุ๊บเราจะรู้ว่าประสิทธิภาพกล้องเรามันทำได้แค่ไหนเช่นแบบถ่ายมืดแค่นี้แต่ไฮไลท์ไม่หลุดอย่างเงี้ย
ครับ
เพื่อมาดึงเราทำได้แค่ไหนอย่างรูปนั้นก็จะพยายามแบบพอเราเห็นสภาพแสงอ่ะเราก็ปรับไว้ก่อนแล้วพอเราเดินสวนปุ๊บเราก็ยิงเลยถ้าจังหวะที่เดินผ่านมาเรายิงให้ได้มันก็มักจะได้รูปที่มันค่อนข้างโอเค
ครับ
ครับ
เหมือนดักปล้นอ่ะเออประมาณ
โอ้โห
คือเขาเรียกเลยนะเราต้องมีภาพในหัวก่อนที่จะ
เออเออเออต้องคิดก่อนว่าถ้ามันมีอะไรโผล่มามันจะสวยไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับ
แล้วหน้าตาพวกเราเป็นมิตรด้วยนะ
ก็ไปดักรอ
มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพล้วนๆเลยเนี่ย
<laughs> หนักเลยแต่มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่น่า
ใช่ใช่
ครับ
ใช้เพราะว่าจริงๆคือโดยสัญชาตญาณคนเนาะ
ครับ
ปั๊บ
เออใช่
อ่าใช่ถ้าเราไปยกอย่างนั้นนะมันจะไม่ค่อยได้รูป
คือ อาจารย์ฟ้าแล้วนอกจากถ่ายรูปอยู่ต่างประเทศเนี่ยเคยไปเก็บระยะวิ่งอยู่แถวทางโน้นบ้างไหมหรือ
ตอนนั้นยังไม่ได้วิ่งเลยครับเพิ่งมาวิ่งเอาตอนที่มีโควิดนี่แหละเพราะว่าผมไปไหนไม่ได้ยังไงมันก็ไม่มีอะไรทำเพิ่งผมเริ่มวิ่งประมาณสิงหาที่แล้วครับไม่ได้เริ่มวิ่งมาแต่ไหนแต่ไร
อ๋อ
ปีกว่าเองนะ
ฮะ สิงหาแล้วก็อ่ะปี
ปีเดียวปีนิด
หนึ่งเดือน
ประมาณนั้นครับเริ่มวิ่งแบบเริ่มวิ่งก็เหมือนทุกครั้งแหละพอเราเริ่มทำอะไรมันก็
โอ้โห
ตอนแรกมันก็เริ่มไม่จริงจังมากทีนี้มันมีน้องที่เราสนิทด้วยคนหนึ่งเขาเป็นนักวิ่ง
กด
trail แบบจริงจังอ่ะแล้วก็
อืม
มันก็ว่างน้องก็เอองั้นพี่ลองมาวิ่ง trail ดูไหมเผื่อจะชอบอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเออลองวิ่งดูแล้วน้องเขาก็
ครับ
เป็นเทรนเนอร์ให้ผมด้วยเขาก็ส่งตาราง train มาว่าต้องทำอะไรบ้างต้องวิ่งอะไรบ้างจากนั้นมันก็เลยยาว วิ่ง trail ที่แรกตอนนั้นซ้อมอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ไปลงงานเพชรอะที่เพชรบุรีครับเพชร 50กิโล
ครับ เพราะอย่างของผมกับน้าหนวดแล้วก็น้องถุงเงินเนี่ยอย่างผมกับน้าหนวดก็วิ่งอยู่แต่ว่าผมก็จะวิ่งในเพจที่แบบไม่ได้สูงมากคือผมจะอยู่ที่
ครับ
8 9 10ประมาณนี้
8 9 10แต่หลังๆเป็น 10 11ด้วยซ้ำเพราะว่า
อ่า
<laughs> ด้วยน้ำหนักตัวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงมันวิ่งตลอดไม่ได้
ครับ
ของผมจะมีปัญหาเลยคือต้องแบกน้ำหนักตัวเองแล้วเข่าใช้งานหนัก
ครับผม อ่าเป็นธรรมดาครับผมว่า
ของผมน่าจะคล้ายๆกับของพี่โอ
ฮะ
ครับของผมน่าจะคล้ายๆของพี่โอครับแต่ของผมคือผมมีปัญหากับเข่ากับข้อเท้า คือไม่สามารถวิ่งได้เลย
เข่าและข้อเท้า จริงเหรอทำไมอะครับ
คือพอวิ่งมันจะจี๊ดขึ้นมาทันทีเลยครับ ก็จะได้แค่เดินเร็วแทน
แต่เอาเข้าจริงอย่างนี้การบาดเจ็บส่วนใหญ่อะที่เราเป็นอะบางทีมันเป็นเพราะกล้ามเนื้อเราไม่แข็งแรงเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าการบาดเจ็บคืออะไรนึกออกไหมถ้าเราบาดเจ็บที่เป็นกระดูกอย่างเงี้ยอันเนี้ยโอเคอาจจะวิ่งไม่ได้ตลอดชีวิตแต่ถ้าเป็นการบาดเจ็บที่แบบ
ครับ
กล้ามเนื้อตรงนี้ไม่แข็งแรงส่งผลให้เวลาวิ่งเนี่ยมันมีการรั้งของเส้นเอ็นบางตำแหน่งอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า
เราสามารถแก้ไขได้โดยการค่อยๆเพิ่มระยะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยมาต้องลองวิเคราะห์ว่ามันเกิดจากอะไรก่อน
ครับเพราะว่าจากตอนเด็กๆอ่ะผมไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันข้อเท้าพลิกบ่อยมาก
อืม
แล้วก็
ถ้าเขาทาพลิกบ่อยผมว่ากล้ามเนื้อ support อาจจะไม่ดีอาจจะต้องไปเล่น weight เพิ่มหรืออะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่แล้วการวิ่งเนี่ยคนชอบเข้าใจว่าวิ่งแล้วทำให้เจ็บเข่าแต่จริงๆแล้ววิ่งเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เข่าเสื่อมนะถ้าเรามีกล้ามเนื้อ support ที่ดีอ่ะมันก็จะช่วยได้ครับผม
พูดถึงวิ่งอย่างเงี้ยจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่
ครับ
มันอาจจะเป็นเรื่องที่ ถามได้เหรอแต่ว่า เรื่องการหายใจอ่ะพี่หายใจตอนวิ่งเนี่ย
อ่าโอ้หายใจมีหลายแบบ
เราวิ่งทีไรเราหอบทุกรอบเลย
บางคนเขาจะหายใจตามขาหนึ่งสองหายใจเข้า เก้าวิ่งสามหายใจหนึ่งครั้ง แล้วก็พออีกสองก็หายใจออกอะไรเงี้ยมันจะมีหลายสูตรแล้วแต่สไตล์คนอ่ะ
อืม
ช่วงนี้เปรมก็ขยันครับวิ่งเกือบทุกวันเลย
โอ้ เห็นส่งกันบ้าน
ใช่ใช่
อันนี้คือแบบเขาจะวิ่งทุกเช้าเหรออาจารย์ฟ้าอันนี้เล่าให้ฟังหน่อยส่งเห็นมีส่งกันบ้านกัน
ก็ เขาอารมณ์แบบ อยู่ๆก็ฮึดขึ้นมาแบบอยากออกกำลังอะไรเงี้ยแล้วก็อยากลองวิ่งให้ได้ต่อเนื่องอะไรเงี้ยครับ
ครับ
บางทีก็ไปเช้าบางทีก็ไปเย็นแล้วแต่วัน
อืม
แล้วแต่เขาสะดวกแหละช่วงแรกก็ไปด้วยกันหลังๆก็คือ
นะ
ใครไปใครมันละ
แยกย้ายกันซ้อม
เออแล้วแต่สะดวกอะไรเงี้ย
อ่าเหลือเจี๊ยบเออเจี๊ยบก็ไม่เห็นวิ่งนานแล้วนะช่วงหนึ่งเห็นวิ่งอยู่นะ
อืม เจี๊ยบมันลีลาเยอะมันชอบมีข้ออ้างไงเออ
ยังไงยังไงยังไง
ก็แบบจะวิ่งกลางคืนกลางเช้าไม่ตื่นอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแนวนั้นเจี๊ยบอะโอ้ผมก็ขี้เกียจนะแต่ว่า
อืม
พยายามตั้งเป้ากับตัวเองพยายามเก็บไมเลจให้ได้เดือนละเท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้าอันไหนไม่ครบมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ถึงว่ะก็ต้องพยายามให้มันถึงอะไรเงี้ย
นะ อ๋อมีเป้ามีเป้า
เออมันก็ช่วยได้บ้าง
ครับ
หรือไม่ก็หากลุ่มเพื่อนเพื่อจะส่งระยะไปขิงกันอย่างเงี้ยวันไหนไม่ได้วิ่งปุ๊บมันก็ไม่มีคานขิงไงมันก็ช่วยได้บ้าง
ไม่มีใครครบ
อย่างตอนนี้ก็ขิงกับเปรมอยู่อย่างเงี้ยวันไหนไม่ได้วิ่งก็ มันก็ไม่มีกันบ้านมาส่งเราอะไรเงี้ย
ฮะแต่ถ้าวันไหนมีก็ไอ้
อ๋อ
วันไหนมีเขาก็จะขิงเราส่งมาเราก็ต้อง ขิงกลับไปอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่เปรมจะขิงที่กี่กิโล
โอ้ยเดี๋ยวช่วงนี้เขาก็7 ถึง 10ครับแต่เขาพยายามจะวิ่งเร็วขึ้นพอเร็วขึ้นเขาก็จะมาบ่นบอกว่าจะเป็นลมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่าจะรีบวิ่งทำไมวะอ๋อเขาบอกว่าอยากวิ่งมาเพราะว่าจะได้เอาเพจไปขิงได้ก็บอกเออไม่ต้องก็ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม เฮ้ยฝั่งนู้นเขาขิงกันที่เพจ
เออ
แต่ฝั่งเราขิงกันที่เวลาใครเยอะกว่าชนะ
อ่า
5 กิโลเกือบ2 ชั่วโมงเงี้ยเคยทำมาแล้วนะ
โอ้โห
เดินอย่างเดียวเดินแบบเดินทอดน่องเลยอะเดินอยู่อย่างนั้นน่ะแบบ
เดินมีแวะกินลูกชิ้นด้วย
อ่านี่แหละถึงไปวิ่งทุ่งศรีเมืองมันจะมีรถลูกชิ้นอยู่
อ่
ลูกชิ้นเสร็จค
ข้าง
า
รับพอรอบต่อมาเจอไอติม
ๆอีกรอบหนึ่งเจอไอติมจะผอมไหมชาตินี้
นั่นน่ะสิ
เมื่อก่อนผมไปเล่นเล่นอุดรบ่อยมากเลยนะตอนอยู่กับพี่คิมเนี่ยไปบ่อยไปทัวร์คอนเสิร์ต
นั่นแหละ มาเล่น อ๋อ งั้นก็แปลว่าต้องเคยมาที่ยูดีทาวเพราะว่าเคยไปคุยได้เคยไปดูพี่
ส่วนพี่เขาอยู่กับ พี่โก้
เคย
ครั้งหนึ่ง
อุบลอุดรอย่างเงี้ยช่วงนั้นไปบ่อยมากแต่ว่าตอนนั้นมันยังไม่ได้วิ่งไงเสียดายเหมือนกันถ้าตอนนี้ไปก็น่าจะไปก็น่าจะหาที่วิ่งเลย
โอ้มาวิ่งอุดรรอบหนึ่งนี่แล้วเพิ่งปูพื้นใหม่เลยนะ
อ๋อ
เป็นพื้นที่แบบสำหรับการวิ่งเลยอะเพิ่งทำแล้วก็
อือฮึ
อุดรในจุดวิ่งก็จะมีถ้าจุดวิ่งแบบดีๆก็จะหนองประจักษ์ใช่ไหม
น้าหนวดนี่วิ่ง
อืม
หนองบัว
อะไรนะหนองบัว
อ่า
คือตอนนี้เลนเขาทำเป็นเลนจักรยานเลนวิ่งแยกแล้วเขาก็มีปูพื้นยาง
อืม
อย่างดีซับไว้เลยนะ
อืม โอ้ดีเลย
น่าวิ่งมากก็คือถ้า
ครับ
จะได้ก็ตอนเมื่อพฤษภาที่ว่าจะมาอุดรน่ะตอนนั้นน่ะ
ไม่งั้นก็รอ
อืม
แต่ถ้ามีโอกาสมาลงสนามที่นี่สักหน่อย อย่างนี้เลย
ครับผม
สาวๆแก่
ไม่ทางวิ่งอย่างนี้
อ๋อ
<laughs> ถุงเงินคิดอะไร
โอ้ยถ้าเหมือนเพิ่งรู้จักกัน
part กีฬา part วิ่งไปแล้วผมขอย้อนกลับไปเรื่อง
อ่า
part ดนตรีนะ
ครับ
part ดนตรีอย่างตอนเนี้ยก็โดยวัยที่อาจารย์ฟ้ากับผมก็น่าจะวัยเดียวกันเลขสี่
ใช่ใช่
การที่กลับมาเป็นศิลปินอีกครั้งในวัยเลขสี่อาจารย์ฟ้าเป็นยังไงแล้วที่สำคัญคือความแตกต่าง
อืม
มันแตกต่างยังไงอาจารย์มันแตกต่างมากไหมระหว่างออกเทปนะฟ้า power pat นะตอนอายุ20กับฟ้า power pat 40ที่กลับมาทำซิงเกิลอีกครั้งหนึ่ง
อืม ก็